พาไปเล่ในเรื่องของกินกันบ้าง
อืม
เรียนมั่งนี่ดอกจังวิสโม
เนี่ยเรียนหนักมากเลยช่วงนี้
ได้เราจะรู้เลยว่าเรียนในร้อยปันผือใช่ไหมที่นี่วันนี้นี่พาคุณผู้ชมไปเล่ในเรื่องของการผลิตบางในการปลูก
ค่ะ อืม
นี่พาคุณผู้ชมนะคะไปเล่ที่อำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ
จะเป็นการแบบปลูกทุเรียนแบบปลอดสารพิษไร้เคมี
อ๋อ กินกระบายใจแล้วนะกันนัน
ค่ะก็จะเป็นส่วนทุเรียนต้นแบบนะคะส่วนพันนิพาส่วนตาจิตจังหวัดสงขลาค่ะชูมาตรฐานการผลิตทุเรียนปลอดภัยไร้สารเคมีตามเกณฑ์ GAP ต่อยอดเกษตรคุณภาพสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจชุมชนพร้อมเชิญชวนเที่ยวงานวัฒนธรรมและก็ของดีนาม่อมระหว่างวันที่1ถึง3สิงหาคมนี้ค่ะ นายจรินศักดิ์ทรงสุวรรณนายอำเภอนาม่อมพร้อมด้วยนางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลานำทีมเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงานด้านการเกษตรณสวนพันนิพาหมู่2บ้านลานไซตำบลถุงขมิ้นอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นสวนทุเรียนต้นแบบนะคะในพื้นที่โดยดำเนินงานโดยลุงศักดิ์นายธนงแก้วทองและกประภานะคะนางพันนิพาแก้วทองสองสามีภรรยาที่ทุ่มเทดูแลสวนมากว่า30 ปีค่ะ ส่วนพันนิพานะคะมีพื้นที่ปลูกเรียนกว่า9รายรวมกว่า170 ตนปลูกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะทั้งม่อนทองนะคะการเกะข้อไผ่การยาวพวงมานี่มูซังคิงน้ำดำและกระพันธุ์พื้นเมืองนะคะโดยแบ่งปลูกเนี่ยเป็น3รุ่นค่ะเพื่อให้มีผลผลิตตลอดทั้งปีเรียนในส่วนนี้นะคะชัยขึ้นชื่อในเรื่องของเนื้อเม็ดลีบเนื้อมันละเอียดนะคะรสหวานละมุนคล้ายครีมชีสเค้กถูกใจนักชิมสายพรีเมียมในภาคใต้ค่ะ
อืม ซึ่งด้านกระบวนการผลิตนะคะส่วนพันนิพาเขาก็ให้ความสำคัญกับมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารค่ะแล้วก็ยึดหลักการปลูกแบบปลอดสารเคมีตกค้างควบคุมค่ากรดแล้วก็ด่างของดินเนี่ยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับการส่งเสริมอย่างใกล้ชิดจากสำนักงานเกษตรอำเภอนาม่อมเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน GAP โดยปีนี้มีผลผลิตแล้วในซ่องรุ่นจำหน่ายพันธุ์ม่อนทองเนี่ยก็ในราคากิโลกรัมละ130 บาทถ้าการยาวนะคะ120 บาทค่ะจากนั้นเนี่ยคณะก็เดินทางไปเยี่ยมชมสวนตาจิตค่ะซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันโดยดำเนินงานโดยนายกิจจาแล้วก็นางจารีประสมพงศ์คู่สามีภรรยานะคะเป็นเกษตรกรที่ดูแลทุเรียนว่า300ตนบนพื้นที่15ไร่สวนแห่งนี้ค่ะก็ได้รับรองมาตรฐาน GAP ด้วยเหมือนกันแล้วก็ทุเรียนเนี่ยก็มีจุดเด่นที่เนื้อเนียนรสชาติดีมีคุณภาพสูงจากการดูแลอย่างพิถีพิถันทางการให้น้ำการใส่ปุ๋ยแล้วก็การปรับสภาพดินก็ส่งผลให้ปีนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้กว่า3ตันราคาจำหน่ายก็อยู่ระหว่าง100ถึง140 บาทต่อโลค่ะ
ค่ะและก็ทางด้านนายอำเภอนาม่อมก็ได้เปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยอำเภอนาม่อมนะคะมีพื้นที่ปลูกเรียนเนี่ยรวมกว่า700รายให้ผลผลิตมากกว่า300ตันต่อปีด้วยสภาพภูมิประเทศนะคะและก็ดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกเรียนค่ะเกษตรกรในพื้นที่ก็มุ่งเน้นในการผลิตแบบอินทรีย์และก็ได้มาตรฐาน GAP ทั้งหมดทั้งนี้นะคะอำเภอนาม่อมก็เตรียมจัดงานค่ะโครงการวัฒนธรรมและของดีนาม่อมเสน่ห์นาม่อมประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 สิงหาคม 2568 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอนาหม่อม ภายในงานค่ะก็มีกิจกรรมหลากหลายนะคะเช่นการจำหน่ายเรียนคุณภาพ การแสดงวัฒนธรรม การประกวดผลไม้การแข่งขันต่างๆ และก็การออกแบบออกร้านสินค้าเกษตร และก็โอท็อปจากทุกหมู่บ้านนะคะในพื้นที่พร้อมส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นและเกษตรกิจท่านรากอย่างยั่งยืนค่ะ